โอเคครับกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MikeDiary นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ได้ออกไปไหนนะ คือแดดมันร้อนมากเลยดิ โอ้โห แดดโคตรร้อนเลย ก็ <laughs> วันนี้จะมา ถ่ายคลิปรีวิวเสียงท่อนะครับ ไม่ใช่ท่อใบนี้นะพอดี ผมไปค้นเจอท่อใบนี้มา นี่ครับ เป็นท่อของรถอะไรไม่รู้นะ พอดีผมไปเจอมา เป็นท่อของโยชิมุระนะครับ ผมจะลองเอาท่อใบนี้ใส่กับ R3 ดู <laughs> ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ที่จริงมันก็ใส่ไม่ได้หรอก แต่ผมก็จะพยายามยัดเข้าไปนะ คือจะมารีวิวเสียงเฉยๆ ไม่ได้ใส่คีย์นะ <laughs> อยากรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะ เอามาใส่2สูบเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นท่อของรถอะไรนะ ได้มานานละ เป็นท่อโยชิมุระนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> ของแท้หรือเปล่า ใครรู้ว่าของรถรุ่นอะไร ของแท้ไหมก็ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่กับเจ้า R3 นะ ไม่น่าจะใส่ได้หรอกมั้ง แต่ผมก็จะพยายามลองยัดเข้าตรงนี้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ตรงนี้ดูก่อนนะ ว่าเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อน อยากรู้มากเลยว่าเสียงเป็นไง พอดีคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกละ ไปเจอท่อพอดี ก็เลยจะเอามาลองรีวิวเสียงหน่อย โอ้โห ใบนี้เสียงโคตรลั่นอะ ลองยัดไปดู เฮ้ย เสียงเงียบไปเลยอะทุกคน เสียงเงียบไปเลยอะ ลองเบิ้ลดู เฮ้ย เสียงเงียบ เสียงแบบพอมากอะทุกคน เฮ้ย เสียงแบบเงียบไปเลยอะ เอาออกดู อุ้ย ร้อนว่ะ เสียงแบบเงียบไปเลยอะ จากแบบลั่นๆนะ ตัวนี้แบบลั่น ตัวนั้นแบบกลายเป็นเงียบไปเลยอะ โห สุดยอด แต่เราจะลองเอามาเสียบเข้าตรงนี้ดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะเสียบเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองยัดใส่ดู โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ถอด ปลายท่อออกแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นท่อที่เราใส่ ประจำนะครับ มา เดี๋ยวเราจะลองเอาใบนี้ยัดเข้าไปดูนะ ไม่รู้ว่ายัดได้หรือเปล่า โอเค ผมว่ายัดไม่ได้นะ แต่ว่าน่าจะอยู่ประมาณทรงนี้แหละ หาเรื่องลำบากแท้ๆกู อยู่ดีๆไม่ว่าดี โอเคมา อันนี้ยัดเข้าไปแล้วนะ ยังไง เฮ้ย ทรงมันได้นะ ดูดิ ทรงแม่งอย่างได้อะ <laughs> เหมือนคล้ายๆกับพวกท่อแอโร่หรือว่า ไอ้ท่อ M4 อะ คล้ายๆเลยนะ มา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน จะหลุดไหมวะเนี่ย เฮ้ย เสียงแปลกๆว่ะ <laughs> เสียงคล้ายๆเหมือนแบบเป็นพวกท่อผ่าเลยอะท่อเดิมผ่าทุกคน โอ้ยมันออกแบบ แสบๆหูหน่อยนะ ดังเบาๆแต่ว่ามัน แสบปลายอะ ฟังไปฟังมาคล้ายๆเหมือนรถอีแตนเลย <laughs> มันดังแผลบๆอะ แต่เสียงแบบ เบานะเสียงแบบ เหมือนท่อเดิมผ่า โอ้โห สุดจัด เสียงถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน แต่ว่ามันออกแบบแสบๆหูหน่อยอะ <laughs> แต่ทรงมันได้เองนะทรงสวยอะดูดิ โลโก้ทองเลยนะ แจ่มแจ่มแจ่ม แต่ก็ผมไม่คิดว่าผมจะใส่หรอก <laughs> พอดีคิดอะไรไม่ออกละคอนเทนต์ก็เลยไปเจอท่อใบนี้พอดีนะก็เลยเอามา ลองใส่ให้ทุกคนดูนะเพราะมันแปลกดี <laughs> มันไม่มีช่องไหนเอามาทำกันหรอก มีแต่ช่องกูนี่แหละ <laughs> เนี่ยมันก็ใส่ได้ประมาณนี้นะคือผมต้องถอดพักเท้าออกอะเพราะว่ามันต้องยึดน็อตตรงนี้นะ โอ้ แค่เนี้ย หาความลำบากให้ตัวเองกันละกู <laughs> นี่ ให้ดูอีกรอบนึง อาจจะไม่ได้เบิ้ลแรงนะครับเพราะว่ามัน หนวกหู <laughs> ตอนนี้ผมอัปเดตหน่อย พอดีตอนนี้เจอปัญหาแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ คือลูกปืนล้อ เหมือนลูกปืนล้อมันจะดังนะเวลาเข็นอะ เข็นเดินหน้าแล้วมันจะแบบมันเหมือนมันลั่นอะลั่นจนแบบ เราจับแฮนด์เนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันลั่นสะเทือนขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะเวลาเข็นอะ เจอปัญหาอีกละ คือซีลโช้คเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนมายังไม่ถึงอาทิตย์เลย แม่งเจอลูกปืนล้อดังอีกละ <laughs> ผมไม่อยากจะขี่ไปไหนละคันนี้ จอดไว้งี้แหละโอเคเดี๋ยวเราก็ <laughs> จะเอาท่อใบนั้นมาใส่เหมือนเดิมนะ <laughs> คือเอา ท่อแปลกๆมาใส่ให้ดูนะพอดีเราไม่ได้แบบมารีวิวเสียงท่อเลยนะครับไม่ได้แบบรีวิวท่อ เหมือนแรกๆที่เราทำช่องนะ พอดีผมใส่ท่อใบนี้ไปแล้วไง มันไม่มี ที่ต่อปลายเหมือนคอวนอะ ก็เลยแบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้รีวิวท่อเลย ก็พอดีวันนี้เจอท่อใบนี้พอดีนะ <laughs> ใครขี่รุ่นนี้อยู่ที่ใส่ท่อรุ่นนี้อยู่อยากได้ท่อทักมาได้นะผมไม่ได้ใช้นะครับมันเป็นท่อของรถอะไรไม่รู้นะผมได้มาเมื่อก่อนละ นานแล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับคลิปนี้อาจจะมาแบบสั้นๆหน่อยนะครับผม รีวิวเสียงท่อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ